นั่งรอรถ 517 ตั้งใจว่าจะเข้าไปซื้อของแห้งในตลาดบางแค เพราะว่ารถลงจอดหน้าตลาดเลย มันสะดวก แล้วขากลับจะได้มานั่งขายของที่สายใต้ใหม่ ไปเพื่อซื้อสิ่งของที่จะมาทำข้าวคลุกกะปิ ซื้อกะปิของเมืองตรังไว้แล้วหนึ่งกระปุก มันแพงนะ ครึ่งกิโล 100 บาท ในเมื่อมีกะปิดี เรานึกถึงอยากจะกินข้าวคลุกกะปิ สูตรมีอะไรก็ค่อยๆนึก คุยกับคนแก่เขาก็บอกว่าต้องมีกุนเชียง มีพริกแห้งทอด เดี๋ยวเราก็จะเตรียมทำพริกแห้งทอดเก็บเอาไว้อะนะ มีมะนาว มีหอม เอาหอมหัวใหญ่ๆหน่อย มันจะได้ไม่ต้องปอกมาก หอมใหญ่ๆเขาเรียกว่าหอมพม่า ไข่เจียว ไข่เรามีไว้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเจียว แต่เจียวเป็นแผ่นบางๆ แล้วก็ซอยหั่นเอา ก็เรียกว่าไปซื้อมาหลายอย่างแหละ หมูก็ต้องทำหมูหวาน แต่มันจะต้องเป็นหมูสามชั้นมันถึงจะอร่อย แล้วก็ทำหมูหวานเก็บเอาไว้เลย เก็บไว้ทานกับข้าวอื่นๆได้ ทำเตรียมเอาไว้ มีขาดอะไร ขาดอะไรอีกไหม กุนเชียงก็มีมะม่วง มะม่วง ก็ซอยมะม่วงสักหน่อย ไอ้ข้าวคลุกกะปิชุดนี้ก็จะทำเผื่อละ เผื่อฝากคนอื่นบ้าง คือฝากคนที่คุยกันอยู่ แล้วมันไม่ใช่ไปซื้ออย่างเดียว ก็กะว่าจะไปซื้อทั้งถุงซีล ถุงซิป เอามาขาย เพราะขายอะไรยาก เราก็หาของที่มันพอจะเอามาขายได้